อร่อยสุดเลยครับเนี่ยก้านอ่อนๆดอกอ่อนๆก้านยาวๆ
กรอบๆเดี๋ยวพ่อพงษ์จะกินให้ดู สวัสดีครับ คราวนี้พ่อพงษ์ก็จะพามาเก็บดอกกระเจียวนะครับนี่ที่สวนพ่อพงษ์เนี่ยครับบานเยอะแยะเลยนี่ครับ เราจะมาเก็บดอกกระเจียวกันนะครับ การเก็บดอกกระเจียวนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องนี่นะครับ จับโยกโยกโยกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดึง นี่ครับ มันจะทำให้เราได้ยอดอ่อนๆเนี่ยนะครับ ยาวเพราะความอร่อยของดอกกระเจียวมันจะอยู่ตรงก้านดอกตัวนี้นะครับที่อยู่ในดินเนี่ยนะครับจะหวานมากเลยครับ สดๆหวานๆกรอบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บดอกกระเจียวกันเลยนะครับ มาครับมาช่วยพ่อพงเก็บดอกกระเจียวกันครับ นี่ครับดอกกระเจียว เวลาเก็บเราก็จะ นี่โยกโยกโยกประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมเราก็จะได้กินเนี่ยก้านอ่อนๆมันเนี่ยครับอร่อยกรอบหวานครับ นี่แหละ เวลาจะเก็บเราก็จะโยกโยกเราจะได้โคน นี่ครับเราก็จะได้โคนนะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ดอกขนาดนี้นี่ นี่ครับดอกขนาดนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ไงครับ แบบนี้อร่อยที่สุดเลยครับเนี่ยมันยังเหมือนมันท้องอยู่ครับมันกลมๆอยู่ข้างในดอกมันยังไม่ออกมาเห็นไหมครับเนี่ย ดอกมันจะอยู่ในกาบนี่ครับ นี่ครับแบบนี้จะอร่อยมากเลยครับเนี่ยอร่อยที่สุดเลยครับแบบนี้กรอบมากครับ เดี๋ยวตามกันไปเก็บเลยนะครับในแปลง นี่ครับถ้าเราอยากกินดอกกระเจียวที่อร่อยที่สุดก็นี่ดอกประมาณนี้มันกำลังท้องเห็นไหมครับกลมๆเนี่ยมันยังไม่โผล่ออกมา ถ้าแบบนี้นี่จะอร่อยที่สุดเลยครับ ถ้าเก็บได้เอาแบบนี้นะ โยกโยก นี่ครับแล้วเราก็จะได้ นี่ครับ อร่อยมากครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดอกนี้นี่ก็กำลังดีเลยครับเนี่ยอร่อยครับกินได้ทั้งดอกเลยครับนี่ เดี๋ยวพ่อพงจะเก็บนะครับเราก็ค่อยค่อยโยกโยกนี่ครับ โยกโยก นี่เห็นไหมครับนี่ เราจะได้มาทั้งโคนเลยครับนี่ อึ๊บนี่ครับนี่ก็จะได้มาทั้งโคนแบบนี้ครับ หวานกรอบอร่อยแน่นอนครับดอกแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับดอกอ่อนๆจะเก็บแล้วก็โยกโยกโยก แดดก็เริ่มมาแรงแล้วครับ มาแต่เช้าเลยแดดวันนี้โอ้ย นี่ครับ ดอกกระเจียวนี่ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ เก็บ พอละ นี่เอาไปเอาใบออกที่บ้านครับ ได้เยอะแล้ว คราวนี้ก็จะเอาไปเอาใบออกแล้วก็ล้างนะครับที่บ้านครับนี่ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ พ่อพงเก็บไปวันนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาไปล้างต่อที่บ้านนะครับ ทีนี้พ่อพงก็จะมาแกะ นี่ครับ ใบ ดอกกระเจียวออกจากดอกกระเจียวครับนี่ เอาทีนี้นี่ครับเป็นก้านที่เราใช้กินนี่ครับ เป็นดอกเป็นก้านแบบนี้นะครับ กินได้หมดเลยนะครับอันนี้ไม่ทิ้ง นี่ครับ เนี่ยก้านยาวเท่าไหร่นี่ยิ่งได้กินเยอะครับดอกกระเจียวเนี่ยครับ เวลาเราดึงเราถึงต้องโยกไงครับเพราะว่าเราต้องการให้ได้ก้านเนี่ยยาวที่สุด นะครับเท่าที่จะยาวได้นะครับเพราะความอร่อยมันอยู่ตรงก้านนี้ครับ นี่แกะเสร็จแล้วครับ อันนี้พ่อพงก็จะเอาไปล้างทรายออกนะครับเพราะฝนตกเนี่ยทรายเยอะเลยครับ กินสดๆตอนนี้ไม่ได้ต้องล้างทรายออกก่อนครับ
เนี่ยครับล้างดอกกระเจียวครับ เวลาล้างเราก็เอาดอกมันเนี่ยจุ่มน้ำเพื่อให้ทรายมันร่วงออกนะครับเพื่อให้ทรายมัน ออกไหลลงตามน้ำครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วทราย ดินสวนพ่อพงอ่ะมันเป็นดินทรายครับ ทรายมัน ก็เลยกระเด็นใส่แล้วมันก็จะมาค้างอยู่ตามเนี้ยครับตามร่องกลีบใบเนี่ยครับฉะนั้นเวลาล้างเราก็ เขย่าน้ำออกแบบนี้ นี่ครับ ก้านแบบนี้เด็ดสุดเลยครับเนี่ยอร่อยสุดเลยครับเนี่ยก้านอ่อนๆดอกอ่อนๆก้านยาวๆขาวๆ กรอบ
นี่ครับ พ่อพงล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กินได้เลยนะครับนี่ โดยเฉพาะต้นที่ นี่ ต้นแบบนี้ครับต้นอ่อนๆแบบนี้ นะครับ กรอบๆเดี๋ยวพ่อพงจะกินให้ดู กรอบมากครับ หวาน หวานครับ ไอ้ตรงดอกมันนี่ก็จะออกมันๆเฉยๆครับ ตรงก้านมันนี่จะหวานมาก อร่อยครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ